เอาตาหน้าตาหน้าเราโดดกันสี่มุมมะล่ะแบบแบบอยู่ตรงไหนเราโดดกันสี่มุมเลยใครตายก่อนคนนั้นเต้นใช่ปะ
แต่ละ ไปไปรีวิกดีกว่าพี่รีวิกดีกว่ารีวิกดีกว่า
เอางี้เนี่ยแบบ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 แล้วง่ายไปเว้ยเรา เราเต้นสามคนเลย คนสุดท้ายคนเดียวที่รอด
โอ้โหเยโด
โอ้โห
มึงบ้าปะ
เออ
ยูโด
เนี่ย
คนสุดท้ายคนเดียวเท่านั้นที่รอดเก็บป่ะ
ยูโด
เออลักกี้มึงอาบน้ำเสร็จยัง อาบเสร็จยังน้ำอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปแล้วเสร็จแล้ว
เอ้ยมึงวิ่งผ่านน้ำมะเนี่ย
แป๊บนึงขอรีเกมแป๊บขอรีเกมแป๊บ
มึงวิ่งผ่านน้ำหรือเปล่า เร็วขนาดเนี้ยใช่ไหม
สวัสดีครับพี่คิว
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพี่คิวสวัสดี
รักและแฟนเพลงทั้งหลาย
เอ่อ
ใครตายก่อนอันนี้เลยอ่ะเราเราเรามีบทลงโทษด้วยอ่ะ จานากี้
ถูกถูกถูก
เตรียมเลยนะเตรียม
ต้องร้อยเอทายคิว
เออไวเอแล้วส่งมาด้วยนะน้องไนท์เกมไหม
ลงเพจ
ข้อหาข้อหาตายก่อนเออเดี๋ยวลงเพจ
อุ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูอ่ะ เออ
อุ้ย
เปิดว้าวให้สาวๆดูใจสาวๆดูใจ
ตามพี่ พี่จะไปดูได้เนาะ
เฮ้ยอย่าลืมนะน้องไนท์ส่งส่งคลิปมาด้วยนะพี่จะไปลงเพจ
อ่ะเดี๋ยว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 
ก็รับเลย
ใจเย็นๆพี่
ตอนนี้เลยเหรอ
เออนับนับตานี้
เดี๋ยว
มึงมัด
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือชกเลยเหรอ
เออนับตามนับ
เดี๋ยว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 
มึงเอาเลยเหรอ
นับแล้วนับตั้งแต่ตานี้แหละนับเลยเฮ้ยมีคนชาร์จเราอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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  พี่พี่ใจเย็นพี่ พี่พี่เพิ่งเริ่มนะพี่พี่ใจเย็นๆนะพี่ คิดเพิ่งกดเลย
อุ้ย
อ้าวเรียบร้
ว้าว
อย โอ้
ไม่เป็นไรเราเราคนที่สองไง
เรียบร้อย
เราคนที่สองไม่เป็นไรเราตายคนที่สอง
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่พี่ใจเย็นๆ
ไปหาเต้
ตา
คือ
ดีกว่ากู
หน้าตาหน้าตาหน้าตาหน้าพี่ตาหน้าตาหน้าตาหน้า
เอาตาหน้าตาหน้าเราโดดกันสี่มุมมะล่ะแบบแบบอยู่ตรงไหนเราโดดกันสี่มุมเลยใครตายก่อนคนนั้นเต้นใช่ปะ
ตาหน้า ไปไปรีวิกดีกว่าพี่รีวิกดีกว่ารีวิกดีกว่า
เอางี้เนี่ยแบบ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 แล้วง่ายไปเว้ยเรา เราเต้นสามคนเลย คนสุดท้ายคนเดียวที่รอด
โอ้โหเยโด
โอ้โหยูโ
มึงบ้าปะเนี่ย
เออ
ดยูโด
คนสุดท้ายคนเดียวเท่านั้นที่รอดใช่ป่ะ
อ๋อยูโด
ไอ้ที่นี่แบบกล่าวคุ้มเลยดิ
ได้นะพี่ได้
ไอ
ไม่คือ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 ปกติคือไอคิวอะเต้นอยู่แล้วไง
ได้ได้นะพี่ได้นะได้นะ
ไอเต้ยมันไม่กล้าหรอก
ปกติมันอะเต้นอยู่
พูดแค่นี้ไอเต้ยมันไม่กล้าหรอกใช่ไหม
นี่
คิวพูดอะไรนะ
อยากเห็นเต้ยเต้นยังไงครับ
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ปพี่เปิดวาร์ป
โอ้ดูมันยิงศพเพียบเลย
ตาหน้าเราไปลงรีวิกดีกว่าแล้วก็บอกเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เลยสูตรเมื่อกี้เลย
อ่า
สามคนสามคนแรกที่ตาย
อุ้ยไอ้ดอกใกล้ๆรถ
สามคนแรกที่ตาย
เอออัดคลิปบอยเอนะแล้วก็ส่งมาเดี๋ยวจะไปลงใน
โอ้โห
ในเพจ ตกลงตามนี้
อืม
ตกลงแล้วนะทุกคนตกลงโอเคตามนี้
อืม เดี๋ยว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 
กูดูอยากส่งแล้ว เอาลง TikTok ด้วยกูดูอยากส่งแล้วอ่ะไม่ใช่แค่ลงเพจอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ลงทุกอย่างอ่ะ
ไม่น่ารอด
คุณฮารินเหรอครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ว่ะ
อ๋อพี่จุนบอกว่าลืมพี่แล้วหนึ่งพี่พี่จุนอยากเต้นด้วยอีกคนว่ะ มันเปิดตีห้าได้ไหม
อ้าว
เปิดที่ห้าคนได้ไหม
เอ้ย อันนี้ดีกว่าแปดแปดดีกว่า
ตีตีห้าเลย
เออ
แปดแปดเอาปะ
เฮ้ย
ไอคิวแปดแปดอ่ะคนมาลุยอ่ะคนมาดิ
เจ็ดเจ็ดคนเต้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดคนเต้นเจ็ดคนเต้นเจ็ดคนเต้นนะ
โอ้โห บ้าปะเนี่ยเจ็ดคนเต้นอ่ะสักสี่คนก็พอเออ
โอ้โห
เจ็ดเจ็ดคนเต้นดิ
ไม่ต้องเล่นแล้วเต้นเลยเอาจริงไม่ต้องเล่นกันแล้วเต้นกันไปเลย
เออ ลุกขึ้นเลยเอาลุกขึ้นเต้นให้เลยเออเปิดแปดเจ็ดคนเต้นกูเต้นเลยอ่ะ
เฮ้ยต้อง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 
มาถึงเวลาแล้วล่ะสี่สี่คนก็พอเนี่ยสามคนเต้น
นี่
อ่า
ไอ้เดี๋ยว
มึงเอาแบบเกินอ่ะแบบครึ่งครึ่งอะไรเงี้ย
เอางี้ดีกว่า คือมันจะได้เท่าเทียมอ่ะนะใครยิงน้อยสุดดีกว่า
เออเอาดิ
สามคนสามคนที่ยิงน้อยสุดเต้น
ลิวิกนะ โอ้
โอ้โห
มึงบ้าปะเนี่ย
ฮะอะไรเหรอก็คือคนคนที่ยิง
สองสองคนสองคน
คนที่ยิงเยอะสุดไม่ต้องเต้นไง
ไม่ครึ่งครึ่งไงเพื่อนครึ่งครึ่งไม่ได้หรอ
อ่าสองคนก็พอนะสองคนก็สองคน
ถ้า
เต้ยไม่ได้โหลดเหรอเพื่อน
มีคนไม่ได้โหลดมีคน
เต้ยไม่ได้โหลดว่ะโหลดซะ เหมือนแบบแอควงอ่ะ
โอ้โหสองตี้
สวยเอาเลยตาย
เอ้
มีคนไปเอาเลย
เลย
ยมีคนจะพูดแล้ว
ตายเลยตายเลย
ใช้ชีวิตไปก่อน
เว้ย
ตายเลย
ใช้ชีวิตไปก่อนใช้ชีวิตไปก่อน
ตายเลย ตายเลยตายเลย
วู้ฮู้ ไอ้แค่ทีมเราไม่ได้เชียร์ให้ทีมรอดนะเชียร์ให้ตาย
สีทีมตาย
เจตาย
<laughs> เออเฮียเจริญเจริญด้วยทีมอย่างเงี้ย
รักๆกันทั้งนั้น
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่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 แกอย่ามาทางนี้ไม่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 
เฮ้ยลักกี้เอาว่ะลักกี้ลักกี้เอาว่ะ
ไม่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 
ไม่ลักกี้ไปเจอบอทดีจังวะ
กูมาแล้วหนึ่ง
กิจ เดี๋ยวเดี๋ยวทำกิจกรรมแคนพี่ตอนสามทุ่มใช่
วิ่งเต็มเลยสามสี่ตัวเลยเนี่ย ยิงบอทอยู่อะ
สู้สู้ สู้ๆครับ
กูชอบคำว่าสู้ๆดูแบบไม่
ก็คือไม่ได้ช่วยอะ
สู้ๆครับ
ให้ความหวังไม่ช่วยไอ้เฮีย
ก็คือไม่ช่วยอะไม่ช่วยไม่ช่วยไม่มีใครช่วยใครทั้งนั้น
ไม่จริง เออ
สู้ๆครับ
ตอนเนี้ย สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
เผลอๆต่อเผลอๆต่อให้ยิงน็อกปุ๊บไม่ซ้ำให้กูด้วย
ปล่อยให้ตาย เฮ้ยพี่คิวยิงมาแล้วว่ะ
ไอคิวยิงคนว่ะไอคิวยิงคนว่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ชายคนนี้เขาไม่ธรรมดา ใครมายิงอะไรแปะแปะแปะแถวๆนี้วะเนี่ย
เพื่อมันจะลงไปในเมืองด้วยปะ เดี๋ยวลงมาเมือง
เขาหนัก โอ้แล้วตานี้แม่งตึงเปี้ยด้วยแต่ละตัวเนี่ย
โอ้ยหน้าเราเต็มเลย
เฮ้ยลักกี้เอาอีกแล้ว
เออศูนย์หมดผมงั้นตายบอกเลย
ลักกี้สองตัวแล้ว
มันชุบได้หมดเลยว่ะ
ลักกี้สองตัวแล้ว เฮ้ยพี่คิวเขาฆ่ากันยับเลยอะพี่
ใช่พี่ไม่มีปืนลูกกับปืนพี่ต้องถอยก่อน ให้เขายิงกัน พี่จะเอาชีวิตรอดเล่นแบบ survival
ไอ้เหี้ย
กูไม่ฟังอะไรทั้งนั้นถ้ามึงจะพูดอะไรกันมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบอร์หนึ่งเขาโดนสวบเบอร์หนึ่งเขาโดนสวบ
เฮ้ยเต้ยมึงเอายังอ่ะ
เฮ้ยตัวนั้น ตัวนั้นเป็นตัวที่เราอยู่
ไม่ไหวโดนโถมมันโดดลงมาโถมโดดลงมาโถมมันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตัวนั้นเป็นตัวที่เราอยู่
ต้องยิงไงอย่างไรก็ต้องตุนอ่ะ
เราต้องโตนแล้วนะวันนี้
จะหนีแล้วตอนนี้คือจะหนีแล้วมันขึ้นมาเอาแน่ พาเพื่อนไปขอโทษไปก่อนนะ
ซนซนซนแน่ซนหนีหนีซน
โอ้โหว่าแล้วเยอะเกินแม่งโคตรเยอะ
เต้ยไม่น่ารอดว่ะโดนซ้ำโดนซ้
กี่ตัววะน่ะ
อืมมันเยอะจริง ตี
เอา
แม่งโคตรเยอะอะเต้ยอ่ะที่เล่นโคตรยาก
ำไอคิวตาย
เฮ้ยเราเราได้หนึ่งชีวิตเราได้หนึ่งชีวิตอยู่เราได้หนึ่งชีวิตอยู่
ไอคิวตายแล้ว
เดี๋ยวใครตายแล้วเหรอเต้ยเอาเต้ยไปแล้วเต้ยคิวกี่ตัวเพื่อนไหนบอกติ
อุ้ยแต่แต่เต้ยยิงเยอะอยู่
ใช่เหรอเยอะเลยเหรอกี่ตัว
สามเอง
โอ้โหกูหนึ่งตัว
พี่คิวระวังฝั่งหน้าพี่นะ
นะฮะ ใครก็เอาพี่ไม่ลงจริงๆพี่บอกเลย
ลักกี้สู้เขา ลักกี้
เพื่อ
อ่า
เอ้ยลักกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันต่อยว่ะมันหยามว่ะมัน
ไอ้เฮีย
ต่อย
หยาม
ลูกซองแม่งหวาป่ะลูกซองมันหวาป่ะ
เลยเหรอ ตะกี้หมดแล้วเหรอหมดยัง โอ้ยยังมีเหรอใครยังมีอีกชีวิตหนึ่ง
หมดอะไรละตาย ไอ้เฮียลูกซองมันหวาป่ะ
ตะกี้ยิงกี่ตัวแล้ววะ
กูลากมันมาหาไอคิวดีกว่าวะ
ยิงกี่ตัวแล้ว
สอง
พี่
เฮ้ยเราเปลี่ยน
น่าจะทำเงี้ยเราไปได้
เราเปลี่ยนทันแทนทันบ้างแบบแบบตายคนแรกอะไรเงี้ย
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทันแล้วพี่
โอ้โหดูดิดูดิโคตรเหลี่ยมอ่ะสมองเพชรจัดอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันเรียกปรับแพ้แล้วนี่เนี่ยเรียกคิว
เหลี่ยมเป๊ะเหลี่ยมเป๊ะ
เออ
เหลี่ยม
เหลี่ยม
จริงจริง
แล้วเนี่ยเห็น
เป๊ะเหลี่ยมเป๊ะ
เขาเหลี่ยมแบบ
ไหมปรับแพ้
เอ้
แพ้อะ
แล้วปรับแพ้แล้ว
ยไม่ยังไม่ได้พูดเลยแค่ถามไปแค่ถามแค่ถามไปเฉย
นายพูดแล้วถือว่าเนี่ยถือว่าทุจริต
แค่
เหลี่ยมเป๊ะ
แล้วคิวถือว่าปรับแพ้ฟาวแล้ว
ถามไป ไม่มีไม่มีไม่มีอย่าอย่าอย่า
เนี่ยแค่ไหนบอกแค่คิดก็ถือว่าแพ้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ลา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 
เราเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้ฆ่านายนะนายไปตายเองนะ
เนี่ยนี่เนี่ยเราเป็นคนแบบคิดไม่ดีตลอดนะคนอื่นเขาเล่นกันแบบตั้งใจเล่นเนี่ยเราคิดไม่ดีเนี่ย
ไอตัวนี้กวนสมาธิแถมยังแบบปัดคนอื่นอีกแล้วไอคิวอ่ะ
เสียงรถอ๋อโอ้โห โอ้โหสี่ตัวเต็ม้ค่ะ
โอ ตะกี้มาดิ หน้าเราอะลืมเลยมัน
พี่เห็น
อะไร
ไม่รู้
ไหมพี่คิว
อะไรเลี้ยงหาเพื่อนทำไมคนละ
พี่เห็นว่าพี่คิว
ตะกี้
ทิศคนละทาง
สู้ๆเพื่อน
พี่คิวเห็น
เราจะ
สู้ๆ
ไหมพี่
เลี้ยงหาเพื่อนทำไมสู้ๆเราสู้
สู้ๆเพื่อน
สู้
ตะกี้
สู้ๆเขา
เกี่ยงเยอะเลย
สู
เออ้ ทำไมคิวเล่นติ่มไม่เหมือนคิวเล่นเลยอ่ะคิวเล่นดูแบบโอ้
โคตรเยอะเลย
เออ
ไม่ไหวว่ะเล่นแบบเนี้ย
ปกติคิวตัวจริงต้องไม่ติ่มนะจริง
เออแต่โดดใส่แล้วต้องยิงแล้วก็คือเก็บสี่ก็ขึ้นที่หนึ่งอ่ะแค่นั้นเองมันไม่ยากหรอก
โอเค ดูดูแล้วจำนะดูแล้วจ
ไม่ค่อยจะจำมาพี่ เงียบเลยข้างหน้านะ ยิงใครวะน่ะ
เมื่อกี้เห็นแถวนี้
ยิงพี่คิวอ่ะเมื่อกี้
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่ในบ้านนะพี่อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านผมไม่มาแค่นั้นอยู่บ้าน
เนี่ยคิวยิงฟรีตัวนึง
สองตัวสองตัว บนเขายังมีนะ
โอ้โหสภาพ
เกือบ
พี่คิว
ปืนนะกู
เกือบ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 
อย่าโลกดิอย่าโลกอย่าโลก
แล้วผมชาร์จไงแล้วจังหวะนี้ผมชาร์จไง
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดีเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้คิวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาว่ะมันเอาว่ะเฮ้ยมันมันเดินไถว่ะไอคิวเดินไถว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหมด
อ่ะเราหมดตี้ไง
นี่สุดยอดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมัน
เฮ้
ตี้ไง
เดินไถแล้วนะ
ยเฮ้ย
หมดตี้ไงเราหมดตี้
เฮ้ย
เฮ้ยก็แซงอ่ะก็แซงมาแล้วอ่ะ
ไง
เฮ้ยมันสามัคคีกันหน่อยสองเงี้ยสองคนนั้นน่ะ
แน่นอนอ่ะ
ไม่ได้อะไรอย่างงี้แพ้ฟาววะเนี่ยสามัคคีกันเนี่ยเขาแยกคนละทิศเลยเนี่ยใช่ไหม
ไม่ได้ช่วยครับไม่ได้ช่วยครับ
ไม่ได้ไม่
ลักกี้
คือ
ได้ช่วยครับไม่ได้
ใช่ไหม
คือเดินมาเจอกันพอดี
ช่วยครับไม่ได้ช่วยครับ
ใช่ไหมลักกี้เห็นเห็นรูปแบบเกมใช่ไหม
ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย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 
ไอ้
อุ้ย
ไอ้
อุ้ยอุ้ย
ไอ้จบไปด้วยไอ้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาไงเอาไงตะกี้เอาไงตะกี้ชุบไหมชุบไหม
ไปตายไปตายไปตาย
อย่า อย่าปล่อยพี่ไป
ชุบไหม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 
ไอ้
ตามไม่หน่อยตามไม่หน่อย
ชุบไหมชุบไหม
ไอ้จ้า
ชุบไหมชุบไหม
พี่เขาร้อง
ชุบไหมชุบไหมตะกี้ชุบไหมชุบไหมชุบไหม
ขอลอง
ไอ้ครึ่งหลอดแล้วไอ้
กี่คิวแล้วพี่คิวบอก มา
แขนยังพี่เข้ามาอยู่แขนพวกผมไหม
เฮ้ยลักกี้ใจเย็น กี้ใจเย็นดิ
ไอ้ตะกี้เอาเกิน
โอ้โห ลักกี้เอาเกินลักกี้สุดเกินเอาแล้วลักกี้เอาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
หมดยัง
เฮ้ย
หมดแล้วเดี๋ยวจะไปช่วยเก็บของ
เครื่องขับรถมาตัวเดียว
เอ้ย เย็บเป็ด
เอาหรือปรับสโคป
เฮลมี เฮลมี
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยกูตายกูตายกูตาย
เฮ้ย เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เหี้ย
คิวพี่คิว
ไอ้ไอ้คิวช่วยเพื่อนดิคิวคิวช่วยเพื่อนคิว
พี่คิว พี่คิวพี่คิว
ไอ้คิวโอ้ยคิวไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
โอ้ยชุบ
คิว
คิว
โอ้ยชุบดีไหมเนาะ
พี่คิว
โอ้ย
ดูดิดูดิ
ไม่ทันแล้วพี่ ไม่ทันแล้วมันมาหาแล้ว
ไอ้คิวเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิวยิงได้
เออ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าอย่าอย่าไอ้คิวซ้ำอย่าไอ้คิวซ้ำ
อย่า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 
ไอ้คิวตายนะ
ไป
กูซ้ำแล้วกูจะไปกูซ้ำก่อนเลย
อุ้ย อุ้ย
วง
อุ้ยอุ้ย
วงมึงไม่สนใจผมบอกเลย
เดี๋ยวเอ้ย
จบแล้วจบแล้ว
ระเบิด เอ้ยอย่าให้คิวได้อีกคิวนึงนะอย่าอย่านะอย่านะ
จบแล้วจบแล้ว อย่านะ
อย่าอย่านะคิวอย่านะ
เรียบร้อยแป๊บแป๊บอืม
อุ้ยเฮีย ชกลมไปที ไอ้คิวมันยอมตายแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปถ่วงเวลาแล้ว
อ่ะ อ่ะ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 
โอ้โห
ไอเด็กนี้มันไม่ยอมชุบเพื่อนคิดดูเออดูดิบอกแล้วไม่ได้ชุบมันหรอก
แย่ว่ะแย่ว่ะ แย่ว่ะยังไม่น่าชุบอ่ะเออไม่น่าชุบอ่ะไม่น่าชุบอ่ะ
เหลี่ยมเยอะ
น่าจะปล่อยให้ตายไม่น่าชุบอ่ะเออ
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
เหลี่ยมเตื้อเหลี่ยมเตื้อเออเหลี่ยมเตื้อ
โอ้ยโอ้ย
แตก
โอ้ยมันเห็นโอ้ยมันอยู่บนบ้าน
เหลี่ยมเตื้อเหลี่ยมเตื้อ
เรามาดู spoil คิวกันเนี่ยมา
เหลี่ยมเตื้อ
คือเหมือนผมเห็นแววนะ
เออ
ว่าจะมีคนเต้นหนังคนน่ะ
ห้าห้าสี่ เอ้ยใช่เหรอพี่คนเดียวดี
ห้าสี่สามนี่ไงสี่สาม เฮ้ออ่ะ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  อ่ะ
เอะเอะ
เต้ยเต้ยอย่าลืมนะเพื่อน วอยเอนะกับน้องไนท์อ่ะส่งมานะในเพจเดี๋ยวจะไปลง
ใช่
TikTok
สองเลยเลย
ดู
ต้องให้สอนไหมต้องเต้นยังไงอ่ะสอนเมาให้สอนเมา ให้สอนไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเต้นอย่างต้องต้องต้องเต้นต้องเต้นอย่างพี่คิว
ถ้าเกิดถ้าดูบ่อยอยู่แล้วก็น่าจะเป็นอยู่นะเพื่อนนะ
เต้นอย่างพี่
ป่าบอกแล้วอย่าไปชุบมันในตัวเนี้ยมันเหลี่ยม
ลองเลิฟขอบคุณครับขอบคุณสองหัวใจครับ
เหลี่ยมมาเหลี่ยมอะ เหลี่ยมเตะเหลี่ยมเตะ พูดเหลี่ยมเตะ เพลงบอเอเออะพี่ได้เดี๋ยวผมจะส่งไปในเพจ
ได้เลย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอใส่บิกินี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
เฮ้ยเกิน
รอดูเลยนะ
เกิน
รอดูเลยนะ
กำลังแบบฝึกฝึกอยู่
เล่นฝึกตรงฝึกเต้นอยู่ใช่ไหมไม่ต้องฝึกเยอะเพื่อนอะไรก็ได้เต้นอยู่ดี
รอเอาหัวไป
อ้าว อ้าว แล้วแล้วคือมันเตะออกเลยเว้ย แล้วคือมันเตะออกเลยนะเดี๋ยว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 แล้วนายเตะเราออกทำไม นั่นแน่ กูไม่เข้า กูไม่เข้ากูเชิญมาดีๆกูจะไม่เข้า
เอาหัวไหม
อืม นายนายจะทำอย่างนี้กับเราใช่ไหมเพื่อน
ได้ได้
เหลี่ยมเหลี่ยมทุกบอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ก็
ไอ้ก่อนเลย
ชอบอยู่มือแม่งมัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำ quest แข่งกับแฟนกับพี่
โอเคครับเจอกันครับวัยรุ่นไปเล่นกันใหม่
โอเคครับ
อย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
เดี๋ยวรอดูคลิปนะ
เดี๋ยวรอดูคลิปนะรออยู่นะ
เออ
พี่รอรอเราที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้พี่เดี๋ยวส่งให้
เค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 
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้คืนนี้ด้วยเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้คืนนี้ด้วย
เออมันต้องอย่างนั้น
จริงจริง
เออมันต้องอย่างนั้น
คนจริงคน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 จริงคนจริงไม่มีคำว่าอายหรอกพี่
เออคนคนจริงอ่ะไม่ต้องมีคำว่าอายหรอกได้ยินไหม ได้ยินไหมคนจริงมันไม่มีคำว่าอายหรอก
ไม่น่าชุบเลยไม่น่าชุบเลย
มันไม่ต้องมาตเตะพงเตะเพื่อนหรอกจริงอ่ะ
ลักกี้ไม่น่าชุบเลย
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that.